อ่ามาแล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับเกมเมอร์ทุกคนและชาว Overwatch ด้วย สู่แคมเปญครับ Overwatch Social Challenge มาแล้วครับผม นี่ออกมาแล้วครับสำหรับทีม Defense ครับ
ตอนนี้ทางชิคเก้นสไตล์มีติดถึงสามคนแล้วนะครับผม ตอนนี้นาโนมูดไปแล้วเอ้าน้ำแข็งติด
อ้าวกำแพงบล็อกได้ดีฮะ
โอ้โหทำได้ดีครับผม
เรียกได้ว่าเอ็กคอร์นี่ulti ฟรีเลยฮะเมื่อกี้
โอ้โห นี่เรียกว่าตั้นหกเจ็ดแปดนี่สแปมยิงกดยับเลยครับ แต่ทางด้านตัวของซิกเกเรตก็ยิงกดเหมือนกัน และด้านในครับโอ้โห
ไปแล้ว
เก็บ เค โอ เค เอฟ ซี ไปคนหนึ่งแล้วอยู่ในรูอย่างนั้นฮะ เหมยบอกเหมยชอบเลย ครับผมนะฮะ ก็จะบอกว่าในรายการของ Overwatch Social Challenge นะฮะ
ครับผม
เรียกได้ว่า โอ้โห มันเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยคนไม่เคยเห็น
ใช่
ปกติเนี่ยจะเป็นวงการเกมเจอกับวงการเกม
อืม
อ่า อย่างมาก แต่นี่เนี่ยมีคนนอกวงการเกม
ใช่ ก็คือเป็นพวกเราเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงทั้ง
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ในบน Facebook บน social network อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็น
ครับ
caster จากใน YouTube อะไรประมาณนี้อ่ะครับ
อ่า นะครับ ซึ่งพอมันมารวมกันมันทำให้เราเห็นด้วยว่า จริงๆแล้วอ่ะ คนที่สนใจในเกม Overwatch เนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน
ก็ผมไก่นะผมหรือว่า เค โอ เค เอฟ ซี นะผมที่เป็นทั้งผู้เล่นและคนที่พากย์การแข่งขัน Overwatch Social Challenge ที่ผ่านมาของการแข่งขันนี้นะครับ ทั้งพากย์ทั้งเล่นเนี่ยก็สนุกสนานมากครับ มันจะไม่มีการตึงเครียดใดๆเลย เพราะว่าเราเล่นกันแบบไม่มีเป้าหมาย เราเล่นกันเพื่อผูกมิตรมาอยู่ใน community เดียวกันนะครับผมเล่นกันอย่างเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ครับก็สนุกไปในอีกรูปแบบหนึ่งต่างจากที่ผมไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์นั้นๆนะครับผมเหมือนกับว่าเรามาเล่นกับเพื่อนๆทั้งเพื่อนที่รู้จักกันและอาจจะเป็นเพื่อนหน้าใหม่นะครับผมก็สนุกสนานครับ
ถ้า โอ เอส ไม่ชนะจะไประเบิดบริษัทครับผมแสดงว่าทายผลมาแน่นอน
อุ๊ย
อ้าวพุ่งเข้ามาแล้วครับ
เอ้ายังไงครับมาแล้วครับเลนพุ่งมาคนเดียว
เอาแต่ไม่โดน
เอ้า
เหมือนเหงาอะเลนน่ะ
what
เหมือนเลนจะเหงานะครับ
ปูเจนนะนี่ก็มาพยายามจะบัฟอยู่ครับนาโนบูจากเลนนะ
อือหือเลนทหารม้าครับ
เรียบร้อย
ทหารม้าเดือดจริงๆครับ
ครับผมนี่ฮะพุ่งไปเอ้ย
เอาดิพุ่งอีกแล้วตกหรือเปล่าไม่ตกเกือบตกนะครับ
โอ้ แต่สวยฮะแต่เก็บไปได้ฮะ
สวยสวยสวยโอ้โหตอนนี้นี่
นะ
ทางชาโลเอ่อทางทีมโลคอสนี่เปลี่ยนเป็นแท้งตัวเดียวนะครับ นี่ครับเลนโยโกพุ่งโดนอีกแล้วเซียนพุ่งหนีออกไปแต่ข้างนอกเพื่อนหายไปสองนะครับเลนเลนเลนยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีคนเห็นมาเลย
เอ้า โอ้ทีมเราแบเรีย what
แล้วเดี๋ยว
อ่ะไปครับนั่นแหละตายอยู่ดีฮะ
โอ้พุ่งก่อนตาย เมื่อกี้เรียกได้ว่านี่ยืนชิลมาก
ครับหวังว่าโอ้แต่โดนจอมานะครับโดนโอ้โห
นี่ครับ เบิกบานเบิกบานเบิกบาน โอ้โห
จ่อกันขนาดนี้ฆ่ากันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห
โอ้โห ช็อตนี้สุดยอด
สุดยอดครับช็อตนี้โยนระเบิดมือไปกดระเบิดฟาร่ากลางอากาศเลยครับ
นี่มัน แหกทุกกฎ meta ที่ผ่านมา
โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เริ่มนะครับ เปิดแล้วครับผมโอ้เรียบร้อยครับฟาร่าไปเป็นตัวแรกครับผมโลนฮอปต่อครับ
ไมไซฮะ ไปก่อนเลยครับฟาร่าเรียบร้อยครับ
ตอนนี้ลูซิโอหายไป เก็บไปถึงสี่ตัวก็ซ้ายครับผมตอนนี้มาหลังแฮมเมอร์ดัน
เอาแต่แฮมเมอร์ดาวข้างหลัง
รวมถึงเนิร์ฟดิสด้วย
เนิบนิด
ยังไงครับจะมีโล่อยู่ โอ้โหเก็บได้แค่แอนนาครับผมโอ้ย
อ้าวยังได้ครับ ยิงแหลกยิงแหลก
ยิงแหลกครับยิงแหลก ยังไงครับโอ้จะติดเลยฟอร์บอครับกองซ้ายยิงฟรีโอ้โห
นาโนบูทมาโอ้ เลมฟอร์บ โอ้โห
ไลฮาร์ตอนนี้ดุเหลือเกินครับด้านหลังก็ยังคงโดนอยู่ไม่เห็นโอ้ยดังไม่โดนครับผม
แอมมาดังไม่โดนครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โหที่ยิงกันตั้งแต่ชาติทางก่อนจนถึงตอนนี้นะครับผม
ลาพีออส
โอ้โหเป็นการไฟที่ยืดเยื้อจริงๆฮะ โอ้ไลฮาร์ตตายไปแล้วครับตอนนี้
อ่า ร้อยครับ
โอ้ยตายตายตายครับผม
เอาได้ได้ได้ครับ
โอ้โหตายไปถึงสามตัวยังไงครับตอนนี้ยิงกับดีว่าดีว่าตัวแตกและเป็นเด็กไปแล้วกลายเป็นเด็กไปแล้ว
เสร็จ
ฟาร่าก็ตาย
เสร็จไหมเสร็จพี่แน่น้องเออ
เอ อง่วง
เต็มหน้าเลย
ว่าโคตรฮายังเหนียวอยู่ นะครับไม่มีใครยอมใครฮะเอาครับเอกฮาร์ล็อกเกอร์ครับเอา
แม่นิดเดียวจริงฮะใช่ครับ
เอกเราจับภาพไว้พอดี
ไม่เป็นไรเราอยู่นานเลยไปที่อื่นกันเลยครับ
โอเคนะครับ
ทุกคนพากกันได้เว้ยทุกคนพากกันได้เว้ย
อ่าไม่เป็นไร
เอ้ย
นะครับโอ้โหแต่เรียกได้ว่าเสียจังหวะเปล่า
เปิดมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยโคตรโดนไปแล้วครับผมโคตรตะกันเก็บไปแล้วหนึ่งตัว
เอ็กคอร์โดนไปก่อนครับ headshot ไปเลยฮะเมื่อกี้โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยฮะเอ็กคอร์อยู่ดีๆหลับครับผม
สลับทางฝั่งของทีมโคตรเอาครับเข้ามาตรงตัวของทางด้าน capture point ครับแต่นี่ครับ teleport ตามเข้ามาโอ้สเกเลตครับ
โอ้โห
headshot ไปได้หนึ่งตัวใช่ครับอะไรยังไงครับตอนนี้ครับสองขีดแล้วครับสำหรับ capture point ครับอะไรยังไงโอ้โหได้ไปอีกหนึ่งตัว
หัวฮะ สอง ข้อแล้วฮะโอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยสุด match complete เลยครับ
ไม่ต้อง พูด นะครับผม
โอ้โหเอาละครับก็เรียกได้ว่าจบลงไปแล้ว
ครับ อ่า สนุกสนานกันไป
เออนะครับสำหรับ Overwatch Social Challenge ของเรา
นะฮะ ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเต็มอิ่มนะกี่กี่วันนะ
อ่ะ ครับห้าคู่ห้าวัน
ห้าคู่ห้าแมตช์
อ่า
นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหสนุกสนานและที่สำคัญอันนี้หลายๆน้องๆหลายๆคนรอคอย
อ่า ของแจก
ของแจกนะครับแน่นอนเรายังมีเหลืออยู่
นะครับ ซึ่งเรามี Overwatch Origin Edition สิบ คีย์
อ๋อตัวหกสิบดอลลาร์นะ
ใช่ครับ รอน้องๆอยู่ ซึ่งน้องๆสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ
ครับ
โดยการที่คอมเมนต์ถึงแคมเปญนี้
อืม
Overwatch Social Challenge
อ่า
นะฮะ ไว้ใต้คลิปนี้เลย และแฮชแท็กทีมที่ชอบ
อืม
เช่น แฮชแท็กทีม Online Station
จะมีเหรอ
ก็น่าจะมีอยู่มั้ง
ไม่มีมั้ง
อ่า หรือแฮชแท็กทีมโคตรเอาโคตรฮาอะไรว่าไปอ่า
นะ อ่าอันนี้เยอะอันนี้เยอะโคตรเอาโคตรฮาเนี่ยผมว่าเยอะ
นะครับจริงๆก็มีรางวัลอื่นอีกนะ
นะครับ
ดูใต้
อืม
description ได้เลยครับ
คือไอตัวแฮชแท็กนิดนึงนะครับตัวแฮชแท็กเนี่ยน้องๆสามารถดูตัวอย่างได้ที่ description ด้านล่างนะครับพยายามพิมพ์ให้เป๊ะๆหน่อยนอกจากนี้เห็นว่ายังมีแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอะไรด้วยนี่
อ่าหรือไม่ อ่า นั่นแหละ
นะฮะก็ไปอ่านกันได้ในรายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้ว
อ่าครับ description อ่าเราเขียนมาให้แล้ว
นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าหวังว่าจะมีใหม่เนาะ
นะครับผม อ่า อ่า มีดิ น่าจะมีเออ
เหรอโอเคฮะก็หวังว่าโชคดีกันทุกคนแล้วกัน
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามประดับเฮลโล